สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาเช่นเดิมนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2563 ค่ะ ก็ทุกท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์นะคะ หลายๆท่านยังเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ชอบห่างหายไปชอบมาไม่สม่ำเสมอ หลายๆท่านพูดกันอย่างนี้เลยนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะคุณพี่คะอาจารย์ติดภารกิจเยอะมากเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เมตตาอาจารย์ด้วย ท่านใดที่ไม่อยากพลาดดาวเด่นในแต่ละวันของอาจารย์แอ้นะคะ สามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรีค่ะ เพราะว่า ดาวเด่นอาจารย์ก็คือปกติอาจารย์จะอัดคลิปเนี่ยแล้วจะส่งให้ทางทีมงานแล้วก็ on air ในแต่ละวันในวันรุ่งขึ้น มันบางทีมันติดงานจริงๆ มันช้ามากอาจารย์มีงานเยอะมากจริงๆนะคะ ก็ การแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกท่านได้รับชมคลิปนี้หรือคลิปย้อนหลังอะไรก็แล้วแต่สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรีนะคะ เข้าไปที่@โหราพารวย88แจ้งทีมงานนะคะว่ามาจากรายการฮานอยพารวย แล้วก็รบกวนทุกท่านนะคะ ใส่รูปโปรไฟล์ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ ทักอาจารย์แล้วถ้าอาจารย์ยังไม่ตอบยังไม่อ่าน ก็ทักซ้ำๆเลยนะคะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าท่านใดเข้าไปแล้ว เหมือนยังไม่ตรงตามความต้องการของเราก็สามารถเด้งออกได้เลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าจะมีดาวเด่นของอาจารย์ท่านอื่น มาแชร์ให้ในกลุ่มไลน์นั้นด้วยเป็นเวลานะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราบางท่านชอบในการนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติม ชอบในการคำนวณ บางท่านไม่ได้ชอบเสี่ยงโชคหรอกแต่อยากจะเข้าไปร่วมพูดคุย ก็สามารถเรียนเชิญนะคะ ก็ เข้าไปก็จะมีแอดมินคอยดูแลกลุ่มให้ เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ ถ้าท่านใดที่ได้รู้จักอาจารย์มา นานพอสมควรหรือได้พูดคุยกับอาจารย์แล้วจะเข้าใจนะคะ ว่าอาจารย์เป็นคนแบบไหนนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา แล้วก็ท่านสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขนะคะเฮงๆรับโชคทุกๆวันเลย วันนี้เรามาเริ่มดาวเด่นกันเลยนะคะ ดาวดวงแรกค่ะ ดาว 6 ค่ะหรือดาวศุกร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนและยังเป็นนิจค่ะ ก็อยู่ณวังลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวังลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว 7 ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่ณวังลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์ก็อยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้นะคะ คือดาว 2 ค่ะ ดาว 2 หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 9 ค่ะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 3 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกๆวันอาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก 6 ดวงเหลือ 4 ดวงนะคะ ตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ ดวงแรกค่ะ 9 นะคะ ดวงที่ 2 6 ค่ะ 9 6 นะคะ ดวงที่ 3 2 ค่ะ 9 6 2 ดวงที่ 4 นะคะคือ 7 ค่ะ 9 6 2 7 ดวงเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบวันนี้นะคะคือ 6 ค่ะ ก็ท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท้ายคลิปอาจารย์จับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้นะคะ ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ทางมูลนิธิตักศิลาของเรานะคะ ได้ร่วมต่อยอดบุญนะคะ กับทางโรงเรียนวัดได้ร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนบอกบุญสำหรับท่านที่อยากจะร่วมทำบุญกับเด็กโดยการสมทบทุนนะคะ ร่วมกันสร้างเขาเรียกว่าสร้างของอุปกรณ์ของเด็กเล่นที่ผุพังไปแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์ได้ไปดูแล้วก็คือจะมีทั้งปลวกขึ้นไม้ก็คือปลักหักพังหมดแล้วนะคะ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็อยู่ในเครือของแม่ชีสันสนีนะคะ ที่เสถียรธรรมสถานนะคะอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์มีหนังสือที่ออกมาทางเป็นทางการนะคะ เรียบร้อยนะคะ ท่านใดอยากจะร่วม ต่อยอดบุญกับเด็กๆนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตาม ID ข้างล่างนี้ ขอข้อมูลจากแอดมินได้เลยนะคะ ก็ร่วมต่อยอดบุญด้วยกันนะคะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้ง แล้วก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะ ท่านสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นเลยเนาะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ หรือในวิชาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐานเลขศาสตร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ วิศาสตร์ไพ่หรือแม้กระทั่งการทำบายศรีนะคะ ก็สามารถ โทรสอบถามข้อมูลตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็คือ รอบข้างเริ่มมีเสียงแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้อาจารย์อาจอยู่ในห้องนะคะ รอบข้างเริ่มมีเสียงแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ